สวัสดีค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวธัญธรเทพรักษ์ผู้ดำเนินรายการค่ะ
ค่ะและดิฉันนางสาวกองแก้วเชื่อมวริวันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพาเพื่อนๆไปชมชิมช็อปกันที่นี่เลยค่ะ บางแสนค่ะ
ค่ะ บางแสนแสนสุข สามมุก ลือนาม ข้าวหลาม หนองมน ประชาชนสามัคคี ประเพณีวันไหลค่ะ และนี่คือคำขวัญของบางแสนค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปชิมไปช็อปไปเที่ยวกันที่ไหน วันนี้เราก็จะไปดูกันเลยค่ะไปเลยค่ะ อย่าจริงจังกับการกิน ดูจาก จำนวนจานก็จะรู้ถึงอร่อยมากนะคะ ค่ะ แล้วหลังจากที่เราทานของคาวไปแล้วนะคะเราก็มาทานของหวานกันที่ ซัมมอ ใช่แล้วค่ะร้านนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะไปทานขนมของหวานกันในร้านกันนะคะ ไปเลยค่ะ
มาเลย
ค่ะหลังจากที่เราได้เข้ามาในร้านซัมมอลกันแล้วนะคะ แล้วก็มาสั่งของหวานของที่นี่นะคะ ก็คือ2อย่างนี้นะคะ ก็คือ อันนี้เป็นบานอฟฟี่เค้กนะคะ ส่วนอันนี้เป็น
ช็อก
ช็อกบราวนี่เค้กนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยนะคะ ว่าอร่อยจริงหรือเปล่า
ดูจากหน้าตาสวยมากค่ะ อุ้ยเจาะเค้กลงไปอุ้ย
อร่อย
อืมอร่อยมากเลยค่ะ สุดยอด
ส่วน ตัวนี้นะคะ เค้กตัวนี้ก็ อร่อยกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ ร้านนี้ถือว่าสุดยอดมากจริงๆเยี่ยม
ใช่ค่ะถ้ามีเวลาว่างนะคะให้แวะมากันนะคะที่ร้านสมอค่ะ ค่ะจบไปแล้วนะคะกับร้านอาหารที่พวกเราพาไปชมไปชิมกันค่ะ
ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ ก็คงจะถูกปากแล้วก็ถูกใจกับสถานที่หรือว่าร้านที่เราแนะนำกันในวันนี้นะคะ
ค่ะและอย่าลืมนะคะ ถ้าเพื่อนๆว่างๆหรือว่าแวะผ่านมาที่บางแสนนะคะ ก็อย่าลืมหาเวลาว่างไปร้านที่พวกเราไปชิมไปชมกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ